สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Fibo เก้าเก้า นะวันนี้มาอัปเดตกราฟ bitcoin นะครับ แล้วก็มาดูคู่ pair Ethereum แล้วก็กราฟ Ethereum บ้างนะครับในวันนี้เนาะ ก็หลังจากที่ลงมาหนักๆนะครับ สี่หมื่นแปดพันแปดร้อย ใช่ไหมนะครับ อีก สองพัน จุดนะครับนะ ทีมสายหมีผมก็จะได้ ที พี กันแล้วนะครับ ตอนนี้เด้งกลับมา ห้าหมื่นเจ็ดพัน นะครับเนาะก็ หลายคนมองว่ากลับตัวนะครับ หลายคนมองว่าเออมันมันฟื้นแล้วหรือเปล่า ไม่ลงต่อแล้วหรือเปล่านะครับนะมันก็มีหลาย ๆ อย่างให้ ให้เราแบบ ในมุมมองสายหมีอย่างผมนะครับนะ อะไรที่ไม่ถึงเป้าหมายผมไม่ยอมหรอกนะ นะครับ วันนี้ก็เดี๋ยวมาคุยกันในเรื่องของมุมมองในการลงแล้วกันเนาะนะครับ ในมุมมองในการขึ้นเดี๋ยวผมจะดูให้ว่ามันมีโอกาสแค่ไหนนะครับ เดี๋ยววันนี้มาดูที่ Ethereum BTC ก่อนเลยนะครับ เป็นคู่ pair นะครับที่มีความผิดปกตินิดหน่อยนะครับนะถ้าวัดจากวันที่ วัดจากวันที่เท่าไหร่เนี่ยวันที่ห้าสิงหานะครับที่มีการทุบหนักๆอันนี้วัดจาก rate Ethereum ประมาณ สองพันเก้าร้อย ถึง สามพัน นะครับ แล้ว BTC อยู่ประมาณ หกหมื่นเก้าพัน นะครับ ซึ่งเป็นวันที่ผมทำคลิปพอดีแหละในวันวันนั้นนะคลิปล่าสุด นะ มันเป็นวันที่ผมทำคลิปล่าสุด แล้วก็มองว่ามันมีโอกาสหลุดเพราะว่าปิดเดือนปิดปิด week ยับเยินมากนะครับ คือปิดหลุดฐานนั่นแหละนะ อย่างที่เราบอกเนาะก็ข่าวมันก็มันจะบังเอิญหรือเปล่าอะไรอะไรไม่รู้นะ แต่ว่า Fibo เวลาเราดูแล้วมัน ถ้ามันถูกต้องตามฐานนะครับเนาะมันก็มีโอกาสนะครับ ซึ่ง เวลาที่เจอข่าวอะไรพวกนี้นะผมมองว่ามันมา ตรงประเด็นเวลาอย่างเช่นข่าวจะหัก จะหักฐานเนี้ยคือฐานเนี้ยมันจะต้องหลุดละแต่อยู่ๆข่าวโผล่มาเนี่ย ดึงไม่ให้หลุดฐานแบบนี้ก็มีนะครับ ซึ่งถ้าเราจะพลาดก็ก็คือพลาดตรงที่ เวลาที่อ่ามันมีอะไรที่มันนอกเหนือเทคนิคมันจะเป็นในเรื่องของข่าว นะครับแฮกเกอร์อะไรต่างๆเนี่ยที่มัน ที่มันโผล่มาเป็นแรงขายแรงซื้อที่แบบว่าเป็นแบบ big surprise อะไรประมาณนั้นแหละนะครับ เราก็จะผิดทางแต่อย่าวางใจนะครับนะในมุมมองผมก็คือต้องวาง เอส แอล ไว้อย่างเดียวนะครับนะเสีย เอส แอล ตามนะครับตาม เอส แอล คืนนะแล้วก็เติมทุนนะครับในการยิงต่อแค่นั้นเองนะครับ ก็มาทูมาดูที่ Ethereum Bitcoin นะครับใน Time Frame สิบห้า นาทีนะครับ ก็อันนี้ทุบจาก rate สามพัน ลงมา สองพัน นะครับสำหรับ Ethereum นะ แล้ว Ethereum เนี่ยมีการซื้อขึ้นมานะโดยการเอา Bitcoin แลกใช่ไหมเพราะมันเป็นคู่ pair นะครับแลกขึ้นมาใน rate ห้าหมื่นเจ็ดพัน เลยนะครับนะ นะใน rate ตอนนี้ก็คือ rate อยู่ประมาณ ห้าหมื่นเจ็ดพัน ห้าหมื่นเจ็ดพัน เท่าไหร่เนี่ยสูงสุดน่าจะประมาณ ห้าหมื่นเจ็ดพันสามร้อย นะครับ ประมาณ ห้าหมื่นเจ็ดพันสามร้อย นะครับใน rate Ethereum นะนะครับ BTC อยู่ประมาณ ห้าหมื่นเจ็ดพันสามร้อย แลกขึ้นมาเนาะแล้วตอนนี้นะครับถ้าวัดจากตอน ห้าโมงครึ่งเนี่ยนะครับ Ethereum BTC มีการเทนะครับ แล้วเทพร้อมกันอยู่ประมาณ หนึ่ง ชั่วโมงนะครับ ประมาณหกโมงสี่สิบห้าเนี่ย ปรากฏว่าลงไปประมาณ สองจุดแปดหกเปอร์เซ็นต์ แต่ Ethereum ตัวปกติ Ethereum ยู เอส ดี ที เนี่ย ยังอยู่เหมือนเดิมไม่ได้มีการเทอะไรมากมายนะครับ นะแต่ในเรื่องของ pair เนี่ยเทกลับเป็น BTC หมดละ นะครับ เทกลับเป็น BTC หมด แต่ BTC เนี่ยยังเด้งขึ้นอยู่นะครับนะเพราะฉะนั้นเนี่ย แสดงมุมมองถึงการถือ BTC มากกว่า Ethereum แสดงว่า Ethereum ต้องมีความเสี่ยงใช่ไหมนะแต่ตัวหลักมันยังไม่ลงนะนะครับ ตัวหลักมันยังไม่ลงเท่าไหร่นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย มุมมองของการถือ Ethereum นะครับนะคนที่เทรด Ethereum pair ตรงนี้นะครับ เริ่มเทกัน นะครับ เริ่มมีการเทกันมาแบบ แบบแยกทาง bitcoin ชัดเจนเลยนะครับนะแยกทาง bitcoin ชัดเจน เพราะว่าหนึ่ง rate มันอะ อยู่ประมาณนี้ละนะครับ rate มันที่มันมันมันซื้อกันขึ้นมาเนาะประมาณห้าหมื่นเจ็ดเนี่ยมันพอมันเทหลุดห้าหมื่นเจ็ดลงมา มันก็เริ่มต้องเทละเพราะว่า มันจะขาดทุนไงนะครับ ก็ในมุมมองของคู่ pair นะนะครับ ในมุมมองของคู่ pair เนาะนะครับ ก็เดี๋ยวไปเช็คทั้ง Ethereum และ bitcoin กันเนาะก็ไปดูที่ bitcoin เลยนะครับ อันนี้ก็เป็นความผิดปกติเล็กๆน้อยๆนะครับ ก็มาดู time frame หนึ่งชั่วโมงก่อนแล้วกันเนาะ จะเป็นการวิเคราะห์ สั้นๆนะครับ เมื่อกี้ผมทำคลิปมานะครับ แล้วก็ผมก็ต้อง cut แล้วไปทำคลิปใหม่นะครับเนาะเพราะแมวมันมากัดกันตอนผมทำคลิปนะครับ ขัดจังหวะมากนะสามคลิปคลิปนี้เป็นคลิปที่สี่นะครับนะถ้าได้ยินอีกรอบหนึ่งผมก็คงต้องปิดแล้วก็ไปนั่งเขียนเอาในเพจ นะครับ ก็ในฐาน หกหมื่นสามพันสี่ร้อย วาดใหม่นะครับนะมันคงไม่มากัดกันนะครับ หกหมื่นสามพันสี่ร้อย นะครับฐานเนี้ยที่มันทุบลงมานะครับนะ ห้าหมื่นหนึ่งพันแปดร้อย มีการปิดหลุดในแท่งหนึ่งชั่วโมงสี่ชั่วโมง แต่แท่ง day ปิดในนะครับ เดี๋ยวเอาเปิดให้ดูเนาะเราวาดตรงนี้ก่อนนะครับ ดูกันเป็นฐานๆไปนะครับ แบ่งครึ่งนะครับนะแบ่งครึ่ง เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ ซึ่งข้างบนเนี่ยเทลงมานะครับ เทมาสุดฐานเลยนะครับ แล้วก็ rebound กลับมาแรงๆตอนนี้ขึ้นมา test จุดเทจุดที่สองนะครับ จุดนี้จริงๆมันเป็นจุด rebound เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เนี่ย ผมเคยโพสต์ไว้หน้าเพจเนาะนะครับ rebound นะครับ แต่ยืนไม่ได้ไปไม่ไปต่อนะครับ rebound เสร็จยืนไม่ได้หลุดนะครับ ตรงนี้เลยเกิดต้าน ต้านแรกนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยตอนนี้ชนต้านแรกนะครับนะชนต้านแรก แต่จริงๆเนี่ยการชนต้านเนี่ยมันไม่ใช่ว่ามันจะมี rebound Rebound ความจริงมันต้องมี rebound ขึ้นเนาะอันนี้อันนี้ลงจากลงขึ้นมาก็ต้องเป็น rebound ลง อันนี้ชนปุ๊บลงมานิดหน่อยแต่ไม่หลุดฐานนะครับไม่หลุดเข้าแปดสิบเจ็ดเล็กลงมานะครับแต่มันมันมันมีแรงที่จะซื้อขึ้นไปอีกนิดนึงในตอนนี้คือยังซื้อแบบเล็กๆน้อยๆก็ยังไม่หลุด เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับนะสมมุติว่าถ้าคืนนี้นะครับอันนี้ อี ที เอฟ มันเปิด นะมันมันมันก็ยังผันผวนอยู่แถวๆนี้อยู่เดี๋ยวรอให้ตลาดเลือกทางนิดนึงเนาะ แต่นะครับผมไม่รอนะครับผมอยากจะดูอย่างนี้ มันมีโอกาสขึ้นไปยืนได้นะครับมันเหมือนกันกับมุมมองเนี้ยยืนได้ rebound เนี้ยแต่ถ้ายืนไม่ได้เนี่ยมันก็กลับมาหลุดที่เดิมเราก็รอดักนะครับ รอดักสาย S ก็รอดักนะครับแล้วก็ เอส แอล นิดเดียวก็พอเพราะว่าถ้าเกิดมันเลี้ยวกลับมาเนี่ยขึ้นไปมันยืนได้แต่ถ้าเกิดมันไม่เข้านะ มันยืนได้ถ้ามันจะไปต่อมันจะต้องทะลุ ห้าหมื่นแปดพันสามร้อย เหมือน เนี่ยเนี่ยเนี่ย นี่นะครับนะมันเป็นหนังม้วนเดิมอะนะเพราะว่าฐานฟิโบเวลาเราวางถูกนะเราวางครั้งเดียวว่าจบ มันสามารถดูได้เรื่อยๆนะครับแต่ว่ามันเป็นฐานเล็กมันก็จะไม่นิ่งนะครับพอฐานใหญ่ๆเนี่ยเวลาถึงทุบก็ทุบนะครับเนี่ย ฐานใหญ่ๆทุบก็ทุบทุบก็ทุบลากก็ลากนะครับเนี่ยฐานใหญ่ๆ นะครับจุดทุบคือจุดทุบนะครับเนาะเพราะฉะนั้นเวลาเราเข้าเทรดตามฐานฟิโบเนี่ย จะต้องเลือกฐานใหญ่ๆฐานเล็กๆเนี่ยมันโดน เอส แอล บ่อยนะครับอ่ะทีนี้เท่าที่ดูนะครับในอดีตเนี่ยอ่าวันนั้นก็คือในช่วงที่ทำนะครับมันพูดเป็นเป็นบวกกับคริปโตนะนะครับในช่วงฐานก่อนที่มันเคยลงมา ห้าหมื่นสามพัน นะครับเนี่ย ครั้งแรกๆมันก็ขึ้นไป test แถวนี้แหละนะครับ พอเจอข่าวทำขึ้นไปก็ทะลุขึ้นไปได้นะ เนี่ยจุดจุดทะลุก็คือ ห้าหมื่นแปดพันสามร้อย นะมันมีทั้งทะลุได้ปิดไม่ได้นะครับถ้าดูเป็น day ก็น่าจะเห็นอะไรบ้างนะขอดู day หน่อยนะครับ อีนะมันปิด day ไม่ได้นะครับเนี่ย ทั้งทั้งที่มันทิ้งไส้ได้นะแต่ไอ้ที่มันปิดได้ก็คือแท่งนี้นะน่าจะเป็นแท่งแท่งทำท็อกนะครับนะ อ่าประมาณปิดเท่าไหร่วะเนี่ย ปิดห้าหมื่นเก้าหนึ่งเจ็ดสี่ ปิดในฐาน นะนะครับตอนนี้นะครับแท่ง day นะครับวันนี้มันยังอยู่ไกลหัวใจนะนี่เหลืออีกเท่าไหร่กี่จุดเนี่ย อีกตั้งพันกว่านะครับนะอย่าไปท้ามันเนาะนะครับถ้ามันขึ้นมาปิดพรุ่งนี้เช้าได้ก็เป็นเรื่องมันก็อาจจะไปอย่างนั้น นะครับแต่ว่าถ้ามันถ้ามันปิดไม่ได้นะครับ ถ้ามันปิดไม่ได้นะครับ เอาเอาถ้าปิดได้ก่อนแล้วกันเนาะ ไหนๆก็พูดถึงถึงมุมมองของสายเทรดขึ้นละถ้าปิด ห้าหมื่นแปดพันสามร้อย บวกได้นะครับเนาะฐานแรกที่มันจะ test ก็คือจุด เนี่ยเส้นเส้น downtrend กดเส้น downtrend กดของ Fibo Fan นะครับ ซึ่งเส้นนี้นะครับมันค่อนข้างชัดเจนนะเพราะว่าลงมาแตะมีสกิดกันบ้างนะครับแต่พอมาดูฐานก็อยู่แถวๆ ห้าหมื่นเก้าพันเจ็ดร้อย นะครับเนาะก็คือยังไม่ออกฐานนั่นเองนะครับเนาะเนี่ยถ้าทะลุได้ก็อาจจะประมาณนี้ ห้าเก้าเจ็ดร้อย ซึ่งเป็นจุดทุบเก่า นี่เกิดต้านที่สองนะครับนะต้านแรกเป็นเท่าไหร่ห้าเจ็ด ห้าเจ็ดหกสามเจ็ดต้านที่สองก็จะเป็นห้าเก้าเจ็ดเก้าเก้าเนี่ย นะพอเราเจอต้านเนี่ยเรารู้แล้วว่าเออต้านมันมีฐานถ้าใครใช้ฟิโบนะ ก็ไปรอ S นะครับเนาะก็เป็นมุมมองมันแล้วแต่คนนะผม S แบบ เอส แอล ก็รอมันทะลุแล้วกลับลงมาที่ฐาน พอมันตัดผ่านก็กดนะครับนะอันนี้ก็แล้วแต่มุมมองแต่ละคนนะนะสายซิ่งนะครับนะทีนี้ ในจุดนี้ถ้าเกิดอ่าเนี่ยอันนี้เรื่องเรื่องของอ่าเทรนขึ้นนะพูดไปแล้วนะแต่เทรนลงเนี่ยมันตอนนี้มันยังไม่มีข่าวเลยดีๆนะที่มันขึ้นมาก็เหมือนตลาดฟื้นตัวอะไรต่างๆมันก็เนียนมากับเขานะครับแต่มุมมองในในการปิดแท่งใหญ่ๆเนี่ยมันไม่ใช่ละทรงกราฟอะไรต่างๆมันดูไม่ใช่นะนะมันดูอันตรายไปนะครับนะถ้ามุมมองของฝั่งลงบ้างนะ เอาง่ายๆก็คือถ้าขึ้น test ขึ้นขึ้นยืนแล้วกันอะแต่ไม่มุดนะครับก็คือ ห้าหมื่นแปดพันสามร้อย อาจจะเป็นจุด short นะเพราะว่าไม่สามารถทะลุขึ้นไปได้เนี่ยหรือว่าจะมารอ short ตอนมันเลี้ยวกลับมาที่ ห้าหมื่นเจ็ดพันหกร้อย แล้วก็วาง เอส แอล นิดเดียวพออย่างเงี้ยนะครับจุดนี้มันจะเป็นจุดที่มุมมองมองว่าการยืน เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ไม่ได้ก็มันก็จะเหมือนจุดเนี้ย มี rebound เสร็จแล้วก็เหมือนจะไปต่อแต่ไปปิดแท่งข้างในไม่ได้ก็ต้องมาหลุดฐาน เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ก็ดิ่งอย่างนี้เลยนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยแท่งที่มันจะ จุดดิ่งที่มันจะดิ่งอีกรอบนึงก็จะเป็น ห้าหมื่นหกพันเก้าร้อย มาดักตรงนี้ก็ยังทันตอนนี้ก็ไม่ต้องไปเสียเวลาตามมันให้มันไปก่อนให้มันไปมันจะไปข้างบนเรื่องของมันหรือมันไปแค่นี้นะครับเลี้ยวกลับมามารอกด ห้าหมื่นหกพันเก้าร้อย ตรงฐาน แปดสิบเจ็ด นะครับแล้วก็วาง เอส แอล นิดเดียวก็พอนะครับถ้ามันดิ่งมันดิ่งเลยมันไม่ดิ่งมันไม่มันไม่ดิ่งมันก็คัดของเรานะครับนะไม่ต้อง เอส แอล เยอะนะครับ ก็มันก็จะหลุดเข้าฐานมานะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยฐานที่มันจะ test ผมมองว่ามันจะเป็น ห้าหมื่นหนึ่งพันแปดร้อย ซึ่งตรงนี้มันเหมือนมีปิดหลุดอยู่ประมาณ สี่ห้า แท่งนะครับของหนึ่งชั่วโมง สี่ชั่วโมงก็มีปิดหลุดเหมือนกันนะครับ แต่หนึ่งวันไม่มีนะครับ หนึ่งวันมีแต่ไส้นะครับ หนึ่งวันมีแต่ไส้แต่ก็ไปปิดเหนือ เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ยังไม่ได้ นะแต่ก็ไม่ควรจะไปปิดเหนือ เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เหมือนกันนะครับคือถ้าปิดได้เนี่ยมันก็มีอ่ามีความเสี่ยวตรงที่ ห้าหมื่นแปดพันสามร้อย อย่างที่บอกไปเมื่อกี้นะแต่ถ้าปิดไม่ได้มันก็จะมีโอกาสลงต่อนั่นเองนะครับนะเพราะว่าการลงมันก็จะต้องมา test ในจุดนี้นะครับที่มันทิ้งไส้ นะครับถ้า test แล้วผ่านค่อยว่ากันแต่ถ้า test แล้วหลุดเนี่ยไม่ต้องว่ากันนะลงไปต่อนะครับ ในมุมมองตรงนี้นะสั้นๆเนาะสำหรับ บี ที ซี นะฮะ ในภาพรวมหนึ่งวันเนาะเดี๋ยวไปดูอะไรต่างๆนิดนึง เดี๋ยวขออนุญาตลบตรงนี้ครับ ไม่ลบไม่ได้เดี๋ยวผมกลับไปดูในมือถือมันจะ มันจะงงนะ นะครับ ก็ นี่ก็คือมันอยู่ในกรอบแดงเนี่ยแหละมันจะเริ่มเล่นยากเพราะมันเป็นฐาน retest นะครับเนาะเป็นฐาน retest ก็รอให้มันหลุดฝั่งในฝั่งหนึ่งก่อนนะครับก็หาจังหวะได้เปรียบกันเองนะครับนะในมุมมองนี้ผมไม่มีแนะนำนะส่วนใหญ่ก็เทรดกันมาแถว หกหมื่น กว่าขึ้นเกือบ เจ็ดหมื่น นะครับนะก็ยังถือ short กันอยู่นะครับก็เดี๋ยวไปดูภาพรวม day ก่อนนะครับนะ ภาพรวม day เนี่ยนะครับ มาดูในเรื่องของ เอ็ม เอ แล้วกันเนาะ เอ็ม เอ เนี่ย มุมมองใหญ่ๆก็คือมันมีการตัดลงครั้งแรกนะครับในช่วง เบรกฐาน เบรกเบรกฐานหมีแล้วนะเบรกฐานขาลงขึ้นมานะครับนะเราตัดเป็นขาขึ้นนะครับ ก็ มีการขึ้นไปสองครั้งนะครับใหญ่ๆนะของ Golden Cross นะนะครับเกิด Golden Cross สองครั้งนะครับ แล้วก็ครั้งล่าสุดเนี่ยมันอยู่ที่ High สูงสุดนะครับจุดนี้หนึ่งจุดนะครับ มุมมองของความสูงนะครับของ I ไอ เอ็ม เอ เล็กๆเนี่ย เอ็ม เอ ห้าทับสิบวันหรือห้าสิบเนี่ยนะครับสูงสุดก็คือจุดเนี้ยปิดแถว หกหมื่นเจ็ดพัน นะครับก็คือมันไปทำไฮแถวประมาณ เจ็ดหมื่นสามสิบแปดร้อย นะครับนะ ภาพรวมสถิติมีการปิดต่ำลงเรื่อยๆนะครับนะ แล้วก็ทำให้เส้นห้าสิบเนี่ยต่ำลงมาเรื่อยๆเหมือนกันนะครับแล้วก็ตัดเส้นหนึ่งร้อยนะครับตอนนี้มาจ่ออยู่ที่เส้นสองร้อยนะครับก็คือ หกหมื่นหนึ่งพันเจ็ดร้อย นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยราคาณตอนนี้นะครับห่างกันประมาณ ห่างค่าเฉลี่ยอยู่ประมาณ สามพัน กว่าจุดนะครับนะแล้วถ้าเกิดโดนทุบซ้ำอีกนะครับจะทำให้มันตัดกันลงเป็น dead cross นะครับพอมันตัดกันลงเป็น dead cross เนี่ยในมุมมองของผมนะครับจุด test มันอยู่ตั้ง หกหมื่น นะครับนะในการจะลากตัดลงเป็น dead cross เนี่ยมันต้องลากต่ำกว่าวันนั้นนะครับวันนั้นคือ สี่หมื่นแปดพัน ใช่ไหมมันต้องลากประมาณ สี่หมื่นหกพัน ได้ นะครับถ้าถึง สี่หมื่นหกพัน เนี่ยมันจะเจอฐานใหญ่นะครับ ใหญ่ นี่เลย เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ใหญ่นะครับอย่างที่ผมบอกก็คือบอกอยู่บ่อยแหละนะครับนะถ้าใครฟังอยู่ประจำนะ เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ มันจะเป็นฐาน rebound นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยไอ้ที่ rebound มาวันก่อนนะขนมนะครับนะอ่าถ้านมต้อง สี่หมื่นหกพัน นะครับนะอันนี้เด้งเป็นหมื่นนะครับนะเพราะฉะนั้นเนี่ยผมอาจจะพิจารณา long สั้นนะครับนะที่ สี่หมื่นหกพัน เนาะก็ต้องดูหน้างานก่อนมันจะเด้งไม่เด้งไม่รู้นะครับนะเพราะ short กันมาเต็มเหนียวนะนะครับถ้า สี่หมื่นหกพัน ก็จบ ที พี นะคือไม่มันไม่ใช่มีแค่ มุมมองของผมที่จะจบ ที พี สี่หมื่นหกพัน อาจจะมีคนที่ใช้ Fibo ฐาน นะครับที่ใช้ Fibo ฐานนี้ ที พี กันอยู่เยอะนะครับซึ่งมันเป็นฐานที่มี rebound สูงนะครับนะเป็นต้นทุนของ อี ที เอฟ หลายๆเจ้าด้วยนะครับนะก็ระวังตรงนั้นด้วยนะครับ ก็จะมีการ rebound นะแต่ต้องดูมันจะตัดกันลงไหมนะครับนะ แล้วก็ถ้า rebound สูงถึงไหนนะในมุมมองผมก็ เส้นสองร้อยอ่ะ หกหมื่นอ่ะเอาประมาณห้าหมื่นเก้าแล้วกันเนาะนะครับนะก็ถือว่า rebound เป็นหมื่นนะครับแล้วก็ถ้าเกิดไม่ทะลุสองร้อย จะถือว่าเป็นการยืนยันว่ามันจะลงต่อหรือเปล่าอันนั้นก็ไม่แน่ใจ เนาะก็ต้องว่ากันไปตามเกมอย่างที่ผมบอกนะครับนะในมุมมองภาพรวมเนี่ย bitcoin อ่ะ ตั้งแต่ที่อ่ะมันลงจาก สามพัน แล้วขึ้นไปหมื่นกว่าแล้วกลับมา สามพัน อีกรอบนึงเนี่ย มันมันใช้เวลาจาก สามพัน เนี่ยไปคือ black swan ไงตรงเนี้ย จบ black swan เสร็จก็เปลี่ยนเทรนนะครับกลับไปเป็น uptrend uptrend ระยะยาวนะ uptrend ใหญ่เนี่ยหกร้อยเจ็ดวัน อันเนี้ย uptrend ตรงเนี้ยประมาณ สี่ร้อย ห้าร้อย วันนะแต่ผมวัดมาถึงนี่เลยสิงหาเลย มันก็เลยประมาณหกร้อยเท่าไหร่ยี่สิบแปดวันนะครับก็ถือว่าเกินเกินกันละนะโซนเวลามันไม่ได้นะครับแล้วพอมันหลังจากที่ผมได้วัดวันมาแล้วก็ ลองดูนะมุมมองก็คือมันเริ่มลงมาเหมือนเหมือนกันเลยนะครับนะ pattern ต่างๆลงมาเหมือนเหมือนกันเลยแล้วก็มีการเด้งเด้ง test เงี้ยเนี่ยเด้ง test นะแต่เมื่อก่อนในอดีตมันเด้งแค่ ห้าหมื่นสองพัน นะครับในมุมมองนั้นผมเริ่มทำช่องละช่องแผนดีนะครับนะแถวแถวห้าหมื่นสองพันนะ หลายๆที่ก็มองว่ามันจะกลับเป็น new high ต่อแต่ให้ระวังตรงฐานตรงนี้นะครับนะ คือถ้ามันเด้ง test ห้าหมื่นสองพันเงี้ยในอดีตเนี่ยแต่ตอนนี้มันคือมันลงจากศูนย์ high ใหม่ นะฐานมันก็อาจจะมีเปลี่ยนบ้างเพราะว่าการที่มันฐานเปลี่ยนก็คือมีมีการซื้อล่วงหน้าซื้อให้มันหลุดฐานเก่าฝั่งเนี้ยทำให้มันสูงกว่ากันนะนะนะครับทำให้มันสูงกว่ากันเนาะก็จากจากเคยเด้งถึง ห้าหมื่นสองพัน นะครับอันนี้เด้งถึง ห้าหมื่นเจ็ดพัน นะครับ ห้าหมื่นเจ็ดพัน ยกสูงมาประมาณนี้ก็เป็นต้านเก่าแล้วกันเนาะนะครับส่วนต้านฝั่งนี้มันดูไม่ได้แค่เทียบกันแบบเผินๆนะนะครับเรายังอาจจะเจอแบบแท่งดิ่งๆแบบนี้ก็ได้นะครับนะเพราะฉะนั้นเนี่ยยังต้องระวัง นะครับสำหรับ Bitcoin นะนะครับ ก็ ถ้าสำหรับมุมมอง Bitcoin ก็น่าจะประมาณนี้เดี๋ยวขอดูเช็ค week ก่อน week เนี่ยมันสูงมากๆนะครับแล้วก็สถิติมันไม่ค่อยดีนะ แล้วมันไม่ใช่อยู่มุมมองที่มันจะไปต่อมันเป็นมุมมองที่มันอ่าอย่างเช่นตรงเนี้ยนะครับเนี่ย ห้าหมื่นเนี่ยค่าเฉลี่ยเส้นห้าสิบ week เนี่ย ห้าเจ็ดสาม เส้นนี้มันเป็นเส้นรายปีนะที่มันลงมาสี่หมื่นหมื่นแปดแปดร้อยก็คือมันลงมา test เส้นรายปีแล้วมันหลุดไปแล้วนะครับแล้วมันกลับขึ้นมาได้ ตอนนี้ก็คือคือค่าเฉลี่ยมันจะไม่ปรับมาถึงไงคือ week เนี่ย week week แท่ง week กับ เอ็ม เอ เนี่ยมันจะค่อยๆคลานไปแต่ว่าในในถ้าผมเอาไปใส่ไว้ในเนี้ยนะครับเราก็จะเห็นว่าแท่งมันมาอยู่แถวๆเนี้ย นั่นเนี่ยมันจะมาอยู่แถวๆเนี้ยคือมันลงมาชนแถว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 สี่หมื่นแปดแล้วมันก็เด้งกลับขึ้นไปตอนนี้ก็คือสถิติโดยรวมนะครับ มันลงมาชนแล้วก็มันเด้งขึ้นไปอยู่แถวนี้อยู่นะครับเนาะอันนี้คือเส้นหนึ่ง หนึ่งปีนะครับส่วนเส้นสี่ปีอยู่ประมาณ สามหมื่นแปดพัน นะครับนะเพราะฉะนั้นเนี่ยเราต้องรอดูว่า มันจะเคลียร์มาได้ถึง สามหมื่นแปดพัน หรือเปล่า อันนั้นก็ถ้า สามหมื่นแปดพัน ก็เจอแน่ทั้ง Black Swan Panic Sell อะไรต่างๆนะครับนะก็ให้ระวังไว้ตรงนั้นด้วยนะครับ แต่มันจะลงเพราะอะไรอันนี้ก็ไม่รู้นะครับนะว่าเพราะอะไร ถ้ามันจะลงมันก็หาเหตุผลมาลงให้เยอะนะ อย่างช่วงวันก่อนที่มันจะลงเหตุผลมันมีเยอะแยะเลย นะครับ ในมุมมองตัวเล็กก็ ที่เคยอัปเดตไปคลิปล่าสุดนะครับก็ลงยับอย่างที่ผมบอกคือทุนมันจะเข้า มันจะเข้ามาถือในช่วงนี้ก็จะมีพวก บี ที ซี บี เอ็น บี Ethereum Sol นะครับแต่ตอนนี้ดูเหมือน Sol มันจะแข็งแกร่ง Ethereum ด้วยซ้ำนะครับนะ นะแต่ผมว่า Sol เนี่ยมันผิด มันผิดปกตินิดนึงนะครับนะซึ่งในมุมมองผมว่ามันคล้ายลูน่านะครับแต่ต้องดูว่าว่ามันจะเป็นตัวจบตลาดลูน่าหรือเปล่าต้องรอไปดูครับก็เดี๋ยวไปดู Ethereum บ้างนะครับ Ethereum ตัวนี้นะครับ ที่ต้นคลิปผมพูดถึงว่ามันมีความผิดปกติมีการเทแต่ตัวหลักมันทำไมไม่เทนะครับคือมุมมองของกราฟ Ethereum เนี่ย มันดูมันดูเสียไปนะผมมองว่ามันเสียนะครับนะ ถ้าดูจากมุมมองก็คือ มันเหมือนตรงนี้แล้วอะนะครับเนี่ย มันเหมือนตรงนี้แล้วเนี่ยถึงนี่แล้วเนี่ย เนี่ย นะครับฐานเดียวกันเลยใกล้กันนิดนึงอะแค่แค่สูงกว่ากันนิดนึงอะเพราะว่าตรงนี้มันเป็นจุดแนวแนวรับที่อ่าเออมันเป็นตรงนี้มันเป็นแนวต้านส่วนตรงนี้มันเป็นแนวรับใหม่ก็ทำให้มันลงมา test แนวรับใหม่มันก็เลยสูงกว่าเดิมเนาะ นะครับ มันก็เลยสูงกว่าเดิมและในมุมมองผมเนี่ยมองว่า Ethereum ดูมันมันทรงมันน่ากลัวไปละ ทรงมัน มันดูผิดปกติยังไงไม่รู้นะครับก็ลองลบแผน Fibo สั้นดูนะครับเพราะว่าเป็นแผนเทรดใน Signal เนาะ นะครับพอมาดูปัจจุบันเนี่ย อ่า ชนฐาน Fibo แฟนข้างบนนะไม่ได้เข้าฐาน นะครับไม่ได้เข้าฐานเพราะว่าถ้าดูแท่งใหญ่ไม่น่าเข้านะนี่เห็นไหม ไม่เข้าเลยนะครับเข้าแต่ไส้นะ เข้าแต่ไส้ไปนิดเดียวนะครับ เนาะไม่เข้าฐานนั่นเองนะครับฐานนี้ใหญ่ไม่เข้านะครับแล้วก็ถ้าปรับตัวลงมาก็อยู่กึ่งกลางระหว่างตรงนี้ก็ sideway โอเคแหละมัน sideway แต่ความจริงมันต้อง new high ดินะครับ มัน sideway แล้วมันลงต่อนะครับนี่มันดู มันดูไม่ค่อยมาตรฐานของ Ethereum เลย ปกตินะในตลาดของมุมมองของ อ่าอย่างเช่น Bitcoin มัน new high ไปแล้ว ทุนมันจะต้องหาที่ลงมันต้องเป็น Ethereum ตัวที่สองมันเป็นโซนะ มันเป็นโซซะงั้นนะครับแต่โซมันก็ไม่ได้คงที่เท่าไหร่แต่ว่ามันกลับมาไวมาก นะครับแต่ Ethereum ไม่กลับนะครับนะ นะมันแปลกตรงนี้แหละนะ season มันไปไหนนะครับเนาะก็คำตอบก็คือมันลงมาที่ฐานนี้แหละ แต่แค่มันทิ้งไส้นะครับนะมันยังปิดบนฐานอยู่แต่อันตรายมากนะครับถ้าเกิดตลาดยัง ยังมีความเสี่ยงอยู่ Ethereum อ่ะมันถูกขายออกมาเมื่อกี้อย่างที่ผมดูอ่ะนะครับมันดูแล้วแบบตลาดมันไม่ค่อยมั่นใจ Ethereum หรือเปล่าเพราะว่าจาก สามพัน ลงมา สองพัน มันไม่ใช่แล้วมันไม่ใช่น้อยๆนะครับซึ่งเป็นจุด ที พี แรกเลยในห้อง Signal สองสองแปดสองนะครับจุด ที พี ที่สองจะเป็นหนึ่งห้าสองหนึ่งนะครับก็เป็นจุดทุนนะครับคือถ้าหลุดฐานนี้มามันไม่ใช่ฐานบูนะครับไม่ไม่ใช่ฐานกระทิงเป็นฐานหมีแล้วนะครับเทรนก็จะเป็นเทรนขาลงไปแล้ว นะครับนี่มันจ่ออยู่หน้าฐานขาลงนะครับนะมันไม่ใช่ มันไม่ใช่แบบว่า ไม่น่ากลัวนะโคตรน่ากลัวเลยถ้าไม่มีอะไรผ่านขึ้นนะนะครับเนาะต้องมีอะไรดึงมันขึ้นแหละ นะถ้าดึงไม่ขึ้นรับรองนะครับ spot ที่ถือเม่อๆนะดอยยาวนะครับ อันนี้ต้องเตือนไว้ก่อนเนาะก็ต้องมี stop loss กันไว้นะครับเพราะว่า Ethereum น่ากลัวมากนะครับนะแต่ เอส แอล ประมาณ หนึ่งพันเก้าร้อย ก็จบอะนะครับนะถ้าใครมีแถว สองพัน ต้นๆนะครับเพราะว่าถ้ามันหลุดเป็นเป็นเทรนหมีแล้วมันฐานนี้มันลึกสุดถึงเจ็ดร้อยนะครับ เนาะก็ประมาณนั้นถ้ามันเป็นอย่างนั้นจริงเหรียญเล็กก็จะลงอีกเยอะนะครับเพราะว่าถ้าลง จากนี้ลงไปอีก ห้าสิบถึงหกสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ลองลองนึกภาพรวมว่าตอนนี้เหรียญเล็กถ้าลงอีก หกสิบเปอร์เซ็นต์ อาจจะเจอ new low นะครับอันนี้ก็ต้องพูดกันไว้ก่อนนะครับเพราะว่าตลาดมันมีความเสี่ยง นะครับนะมีความเสี่ยงอยู่นั่นเองนะครับ อย่าง เอ็กซ์ อาร์ พี ที่ผมเคยเตือนไว้หน้าเพจนะครับที่อ่า เนี่ย นะครับสุดท้ายเลี้ยวกลับที่ ศูนย์จุดหกห้า นะครับนะก็เต็มเหนียวนะ ก็ประมาณนั้นเดี๋ยวไปเจอกันใหม่ในคลิปหน้าแล้วกันเนาะวันนี้ก็ลุ้นกันต่อนะครับซึ่ง ติดตามข้อมูลการอัปเดตได้ผ่านหน้าเพจฟิโบเก้าเก้าเนาะนะครับผมจะพยายามอัปเดตไว้ในในมุมมองนั้น นะครับแล้วก็เดี๋ยวไปเจอกันโน่นนะครับวันอาทิตย์ตอนเย็นๆดึกๆนะครับนะโอเคนะวันนี้ประมาณนี้ครับสวัสดีครับ